มากันเว้ย
เอาไอ้เหี้ยยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วโอ้สเตลแตก
ยาออกยาออกออฟ ไอ้เหี้ยออฟมึง
สเตลแตกหรือเปล่าไม่ว่ะ
เฮ้ยไม่
เหี้ยแต่มุกเดิมไม่ได้ตามเมื่อกี้เราก็ใช้ไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยแพนทิออนมา
ไอ้เหี้ยมันเข้าน่าเกลียดแท้
เอาแล้วทำไมเราเอาทำไมเราโดน first blood วะไอ้เฮียทั้งนั้นนี่เป็นคนเปิดก่อนแท้ๆเหมือนตามเมื่อกี้เลย
โอ้ย ก็บอกแล้วตามเมื่อกี้คือโดนโกน
อะไรวะไอ้เฮียเป็นคนเป็นคนเปิดก่อนแท้ๆไอ้เฮียทำไมโดน
เรามันคนไม่พอ
first blood วะ โอ้โหมันจะตายกันแล้วแต่ไม่ตาย
ตายแล้วแต่ยังก่อน
เออจะตายแล้วแต่ยังก่อน เตะใครไม่ถึงเลยวะเวนิโก้เวียโก้ มึงอีกแล้วโอ้เตะคลิปล่าสุด กูจะตายแล้วเออเรียบร้อย
โอ้ย
กูยังติได้สวยงามมากแต่ว่าแบบเอ้ยเรียบร้อยกูได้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 มันได้ด้วย
โอ้ยทำไมกูเดินไปไหนไม่ได้
เฮ้ยได้ได้เอสเอสเอสตีป้อมตีป้อม
อะไรเหลือตัวเหี้ยสองตัวที่ตีป้อม
เหลือสองตัวที่ตีป้อมแรงที่สุดในหมู่ในกลุ่มพวกเรา
<laughs>
เฮ้ยไอเชี่ยนี่แหละมึงมึงเรียบร้อยนะมึงเอ้ยเจอกันแล้วพ่อหนุ่ม เฮ้ย จงตาย
ไอ้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน เฮ้ย ไม่ไม่จริงมันจะตีอะไรกูแล้ว ไอ้เหี้ยอาคาริมึงอีกแล้วนะเหี้ยเอวหวานมันล่อกูอีกแล้วอ่ะ นี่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 โอ้เอาไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยกูไม่ได้เหี้ยเลยเลยเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยไอ้สัสกูไม่ได้ฆ่าตังกูน้อยช่วยดีทีมเฮลเฮ้ยมีคนมาเราต้อนรับดิเราต้อนรับดิ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้อนรับจริงต้อนรับจริง ตาย
เลยเหี้ย
กูกูตาย เฮ้ยเอามันไม่อันนี้มา
ปอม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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้ไม่ได้เฮียอาคาริเฮ้ย ไอ้เฮียเหมือน
อย่านะ
ไอ้เฮียทำไมทำไมมึง
กูเหี้ยดุ ดุ
กลับกันเถอะ
โอ้ย
เพื่อนๆเรายังไม่อยากตายในชีวิตนี้นะ สัตว์เอ้ยเอาก็ได้ พอกูตายพวกมึงก็เดินถอยกันไอ้สัตว์ตอนกูอยากถอยพวกมึงยืนอยู่ข้างหน้า เหมือนมึงอยากให้กูตาย
กูฝ่าวแล้วเว้ย
เหมือนเหมือนมึงอยากให้กูตายกันนะ กลางปีก อุ้ยโดนด้วย
โอ้ยเหี้ยโดนด้วย
อาคาริอยู่นี่อาคาริอยู่นี่อาคาริ
คนด้วยไอ้เหี้ย
โดนด้วย
อาคาริ ไม่จริง
เห็นแล้วเพื่อน เห็นแล้วเพื่อนแต่มันทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เล่นเลยเฮียไม่เห็นจะสนุกเลยเกมเฮียอะไรเนี่ย อะไรมึง อะไร อะไรอะไรอะไรเฮียอะไรเฮียนี่ หลายรอบแล้วนะสัตว์ หลายรอบแล้วนะไอ้เฮีย
อันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดแรปเตอร์
ฝั่งมัน
เหี้ยโคตรเยอะเลย
ไม่ตายเลยมึงอะ
เออเพิ่งตายเนี่ย